ครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องนันทพงศ์ลำเพลิน Show Official นะครับ
ขอบคุณสำหรับบอสโจนะครับที่ให้ติ๊กเสดิร์ดสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับวันนี้ครับขอบคุณครับ
ผู้ใดว่าจักเทีย
ติ๊กเสดิร์ดสาวน้อยลำเพลินโชว์
ผู้ใดว่าจักเทีย
ถามหัวหน้าเบิ้งบ่เสีย
ผู้ใดรับมึงเอาผู้ใดรับมึง
ผมรุ่นแรกครับติ๊กเสดิร์ดสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ
รุ่นแรก
ผมไม่ได้ออกเด้อ
รุ่นแรกมันก็ได้ลงเอา
ผมไม่ได้ลง
เอาคำว่ารุ่นแรกอ่ะเป็นยัง
ลง
เอา
ผมไม่ได้ลง
เนี่ย
เจ้าเห็น
นั่นแหละ
บ่
ฝากทั้งที่นะเราส่งไปยกวงใหญ่งานหลาย
เออ
งานหน่อยมันบ่อยู่งานมันอยู่แต่วงมาตรฐานงานหลาย
ฟังเอา
เมนบ่เมน
ฟังเอา
เขาเจ้ากันอะไรไม่
ครับพี่น้องวันนี้นะครับบอสโจ ผู้บริหารวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์เฮานะครับ เป็นตัวแทนของเฮียหน่อย แล้วก็เป็นตัวแทนของผู้บริหารนะครับ มา
เออข่อยอยู่วงนี้เด้วงนี้เบิกเงินไงวะ
มอบ ขวัญกำลังใจให้ฮะ
วงนี้เบิกเงินไง
วงนี้
เบิกเงินไงล่วงหน้ากันเลยวงนี้
เป็นอย่างวงหนึ่งเบิกว่าได้เด้
บอกว่าได้
เข้ามาเด้อผู้ใดขึ้นโชว์แรกกับฟ้ามาเอา
รับผิดชอบเด้อคำบอก ครับบอสโจก็มาให้กำลังใจทีมงานนะครับน้องๆแดนเซอร์ทีมงาน
หัวหน้าชอบจีน
เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับปีใหม่
ยิ้มแย้มแจ่มใสเด้อลูกเด้อเกิดจังเวทียิ้มแย้มแจ่มใสสวยงาม
ครับมาถึงกับแจกแจกแจกกันสิแหละพี่น้องหลังจากประชุมหลังจากที่ แจกแจงนโยบายของวงเราเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ส่งกำลังใจให้ทีมงานก่อนทำการแสดงวันนี้นะครับ นี่แหละครับผู้บริหารของเราก็เป็นผู้ที่มีแต่ให้อย่างสี่ละทุกงานนะครับไม่ว่าจะเป็นปีใหม่สงกรานต์หรือว่าจะเทศกาลไหนๆเปิดวงปิดวงบอสโจแล้วก็สิส่งกำลังใจให้ทีมงานเฮาตลอดนะครับอยู่กับค่ายอ้อวงค่ายอ้อวงของเฮาก็สุดยอดนะครับพี่น้องผู้ใดเข้าผู้ใดเข้าผู้ใดออกผู้ใดที่นี่ก็สามารถเข้ามาไหว้เข้ามากราบขอพรได้นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเราค่ายอ้อทางวงเนี่ยฮะน้องๆแดนเซอร์แล้วก็ทุกๆท่านนะครับพี่น้อง
พูดแล้วนะ
สวัสดีครับพ่อยาวสวัสดีครับ
พูดครับพูด
อันนี้ว่าเป็นยาวบ่ พ่อสงสัยว่าอันยาวสองคนอยู่น้ำกันได้ยังไงวงหนึ่งน่ะ
เดี๋ยวเราอยู่ไทย
พ่อยาวครับบอสโจเอินไปเอาเงินครับ
เออครับผมเดี๋ยวผมไปต่อแถว
ฮะ
เขาบรรจุให้ผมเนี่ย
เออ
อยู่เดินทางไปได้สองวง
เดินทางไปได้สองวง
แม่นวงหนึ่งวงสองสลับกันไปสลับกันมา
ครับ ถามหัวหน้าพวกผมไป
ฮะ
ถามหัวหน้าพวกผมไป
บ่ทันถามแล้วฝากเนื้อฝากตัวได้เด้อหัวหน้าเด้อเพราะว่า ผมสามารถ
ครับ
ฟรีแลนซ์ได้ทั้งสอง
ฟรีแลนซ์ทั้งสองวงครับ
เพราะว่าโปรโมทไอ้ขายตั๋วหนังให้แฟนคลับพร้อมหยังพร้อม
ครับ ตั๋วหนังพ่อยาวได้บ่ได้เล่นมาแม่นบ่
เออบ่ได้เล่นแต่ว่า
เออ
200นี่ผมสิได้บ่เดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อ
200
มันสิมีปัญหาบ่
200 200พ่อยาว
มาจากตะกี้อยู่นพพรนำกันบ่ครับเนี่ย
นพพรซิลเวอร์โก
แม่น
พี่นพพรก็ล้มหายตายจากแล้ว
ครับ ครับผม
โทษที่ท่านจากเราไปแล้วนะพี่เนาะ
อันนี้สิ
ครับ
โอ้สมัยยังละครเพิ่นเฮ็ด
แม่น
ถ่ายเรื่องแรกเลยกับพี่วุฒิพี่วุฒิ
ครับครับกับพี่วุฒินั่นแหละ
เออพี่วุฒิพี่วุฒิผู้หนา
พี่วุฒิวุฒิชินวุฒิครับนั่นแหละ
สุดยอดเลยสุดยอด
ผู้กำกับผู้กำกับของค่าย
ฝากความคิดถึงไปหาพี่วุฒิด้วยนะครับ
ครับ ครับผม
เคยเล่นละครกับพนมนพพร
เสียดายอยู่แถวนั้นบ่ได้เล่นนำกันหนังแผ่นไปแต่ไอ้เขมรกับจิมมี่นาผี
ค่อยไปหนังแผ่นไปเลย
อืม นี่ครับฝากเนื้อฝากตัวพ่อยาวนำเด้อมาอยู่เพชรบ้านแพงเต็มโตเนาะเห็นบ่
ทั้งหนึ่งทั้งสอง
ทั้งหนึ่งทั้งสอง
ยาวเพชรบ้านแพงแอนด์ลำเพลินโชว์
เออ
ต้องครับผม
ถ้ามาหายางอยู่แถวหน้าห้านก็ซื้อลูกชิ้นเลี้ยงเราเนี่ย
เออเพราะว่าถ้าพี่น้องสิบวชลูกบวชหลานแต่งงานครับผมบายศรีสู่ขวัญได้
ครับ ครับบายศรีสู่ขวัญทำขวัญนาค
ถูกต้องครับ
ครับ ขึ้นบ้านใหม่
บัดนี้เชิญฟังเรื่องบายศรีและตอนกูฉันสิบรรยายยกแลอีสานจาสอน
นะ
นาคผู้นี้จังว่าเป็นนาคลำที่ยิ่งใหญ่บำเพ็ญบุญจึงได้มาเป็นพาตามพระโคดมเจ้า ฉันสินำมาเว้าจับสำเนาให้เห็นก่อน
ครับ
นี่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
แหล่สู่ขวัญนาค
แสดงว่าเรียนจบมหามาดินี่
ครับผมผมได้เปรียญสาม
เปรียญสามแม่นบ่
นักธรรมเอกป.ตรีครับผม
เออแล้วเอิ้นมหาก็บ่ผิดนะครับเปรียญสาม
เก่งภาษาอังกฤษ
เก่งภาษาอังกฤษด้วย ภาษาอังกฤษพร้อมภาษาธรรมก็เก่ง
แล้วก็
ครับ
สามารถเราโปรโมท
ครับ
หนังคายอ้อ
หนังคายอ้อ
โปรโมทให้ชาวยุโรปเข้าไปดูหนังด้วย
ครับ ผมโอ้ครับนี่แหละได้เบิ่งคลิปอยู่ได้เบิ่งติดตามตลอดอยู่
ครับผม
คลิปใดคลิปใดก็เบิ่งแหละครับ
เช่นว่า May I persuade foreigners
ครับ
Available subscription
ครับ
of Thai movie famous in Thailand In the present they have
Yes. Yes.
17th day
In
yeah, 17th days on about this year.
Yes.
This year, okay.
Yeah.
Again is among this following day about this in 3 months in the future. I said that
นี่นะฮะ พี่น้องเฮาชาวยุโรป พี่น้องเฮาชาวต่างประเทศนะครับ รอติดตามเลยนะครับ วันที่ 17 กรกฎาคม หลังค่ายอ้อนะครับพี่น้อง
โอ้ย ที่เราอยู่วงไฮโล
พระเอก
ใช่
ไอ้นางยักษ์
เออ วงไฮโลนั่นล่ะ
ว้าว วันนี้คนสวยแห่งบ้านลำเพลินโชว์ น้องเดีย
ทำได้ทุกอย่าง
เมื่อคืนเล่นอยู่บ้านน้องเดียแม่นบ่
มาเบิ่งกันพี่น้อง พ่อยาวสิได้บ่ 200 200 จะได้ไหมนะครับ วันนี้มาต่อคิวอย่างดีนะครับ
นี่น้ำบ่อาบจะเฝ้า มา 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 พี่เก๋มา โอ้ สุดยอด สุดยอด เกม LED ไป
ดูเบิ่งครับ มาแล้ว พ่อยาวมาแล้ว สิได้บ่
ยังมาทางนี้บัด
ได้บ่
ครับผม เดี๋ยว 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 เจ้าบ่แม่นทีมงานสาวน้อย เดี๋ยว เดี๋ยว มาตัดเสย มาต่อคิวนำหมู่เสยไป หากินง่ายโพด ขึ้น 200 นี่ คืออยากได้เองสิบ่เก่า
มันบ่แม่นแนวนั้น หมายความว่า
คือว่าใส่ผมเอา 200 คนอื่นนะ
พี่สามารถไปทั้งวงหนึ่งวงสองก็ได้
โอ้โห
เริ่มตกลงกันแล้วว่า
โอ้โห
นายาวสามารถมาโปรโมทงาน
สาวน้อยเข้ามาสาวน้อย
มาขายบัตรให้แฟนคลับ เราจะไปได้ทุกวงในประเทศไทย เราคุยกันเมื่อคืนอยู่ร้านข้าวต้ม แล้วบักหวบเฮ้ย
สาวน้อย
โอ้โห ลำเพลินก็จะอยู่กว่าสาวน้อยลำเพลินสอง อ้ายก็สามารถมาได้ คือว่าบรรจุเป็นบุคลากร
มา มา สำคัญ มาเอากันครับ
โอ้ย บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้
ใจเย็น ใจเย็น โอ้ย หากินง่ายโพด
เอามา มา หากินง่าย
ตัวข้างหลังนี่
ไปวงใดก็สิเอาวงนั้นบ่
เดี๋ยว บักนี่ไปอยู่วงหนึ่งจะโดดไปเอามา มาน้ำกันนะไป
เสียงดังฟังชัดมาก
เอ้า กูก็เลยบ่ได้เด้อบาดนี้
เด็กกันเลย
นะครับ บรรยากาศนะครับ บอสโจก็มาให้กำลังใจทีมงานนะครับ ทุกแผนกนะครับ บ่ได้เว้นแม้แต่ทีมงานผู้อยู่เบื้องหลัง ตั้งแต่
สวยว่าสวย
แดนเซอร์ นักร้องหมอลำนะครับ ผู้อยู่เบื้องหลังทุกแผนกนะครับ
อ๋อ คอสตูมมา
คอสตูมสวยเลยครับ บอกเลย คอสตูมบอกเลย
โอ้ ว้าว เด้อ เอาคุณแม่ เอาดูแลทีมงานก็ โอ้ สุดยอดว่าคุณแม่ แม่ เอาดูแลช่วยกัน เอา อันนี้เตยหรือตองบ่ ตองเนาะ เออ ตอง
นี่นะครับ บรรยากาศหลังเวทีก็อบอุ่นแบบนี้นะครับ ถ้าบอสโจมาเมื่อไหร่
โอ้ พุทธตัวนี้ยังอยู่คือเก่า เออ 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 แก้ว
นะครับ ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ ฝากกดซับสไครบ์กดติดตามครับ
เมื่อยามหลังมือ
สวัสดีครับ
ธรรมดาบ่